เมื่อเอ่ยถึงราชินีเพลงป๊อปร็อกแห่งยุค 90 ของวงการเพลงไทย ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ ใหม่เจริญปุระ หรือสิวิมลเจริญปุระ ศิลปินผู้ทรงคุณค่าที่ถือเป็นตำนานเพลงป๊อปร็อกของเมืองไทย ที่เคยสร้างสถิติยอดขายสูงถึง 2 ล้านชุดในอัลบั้มความลับสุดขอบฟ้า ทั้งยังได้รับรางวัลการันตีจากเวทีสีสันอวอร์ดในสาขาศิลปินหญิงยอดเยี่ยม ซึ่งความสำเร็จที่เกิดขึ้น ถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ จนใหม่ได้รับฉายาว่าเป็น Queen of Pop Rock แห่งยุค 90 ครับ ใหม่ถือเป็นศิลปินในสายเลือดอย่างแท้จริง เพราะเธอเป็นทายาทของผู้กำกับภาพยนตร์และละครไทยชื่อดัง รุจ รณภพทำให้เธอมีโอกาสติดตามคุณพ่อไปทำงานในกองถ่ายอยู่เสมอ บวกกับความชอบในงานศิลปะ คุณพ่อคุณแม่จึงส่งเธอไปเรียนต่อที่ Fairleyton School ลอนดอน ประเทศอังกฤษ หลังจบมัธยมต้นที่โรงเรียนเขมะสิริอนุสรณ์ครับ นอกจากจะได้รับอิทธิพลในงานสายบันเทิงจากคุณพ่อแล้ว ใหม่ยังมีงานอดิเรกที่รักเป็นพิเศษนั่นก็คือ การดูภาพยนตร์ ร้องเพลง และเล่นละครให้คนในครอบครัวได้ชมอยู่เสมอ ความ Born to be Superstar ของใหม่ จุดประกายเป็นครั้งแรก เมื่อเธอได้รับการชักชวนให้ไป cast บทนักแสดงในภาพยนตร์ของไพจิตรสุภาวารี ซึ่งตอนนั้นใหม่ไม่ได้แนะนำตัวว่าเธอเป็นลูกใคร เพราะต้องการใช้ความสามารถของตัวเองจริง ๆ และในปีพ.ศ. 2527 เธอได้รับการเปิดตัวในฐานะนักแสดงหน้าใหม่ของวงการ และใช้ชื่อในนามแสดงว่าใหม่สิริวิมล ใหม่เติบโตด้านการแสดงจากผลงานภาพยนตร์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นขอแค่คิดถึง รักนี้เราจอง ดั่งเม็ดทราย นางนวล เรือมนุษย์ สุริโยไทย จากนั้นได้มีโอกาสแสดงละครโทรทัศน์ ซึ่งบทบาทที่ใหม่ได้รับล้วนเข้มข้น ดราม่า จนเธอได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ตีบทดราม่าแตกกระจุยครับ ในระหว่างที่เธอทำงานด้านการแสดง ใหม่ท้าทายตัวเองด้วยการเดินเข้าสู่เส้นทางเป็นนักร้องครั้งแรก ซึ่งผลงานแรกที่สร้างภาพจำความเป็นนักร้องร็อกสตาร์ก็คืออัลบั้มไหมม้วนในปีพ.ศ. 2532 และด้วยความสำเร็จของยอดขายกว่า 800,000 ชุดทำให้เธอได้ออกอัลบั้มลำดับที่ 2 ตามมา และที่พีคที่สุดในอาชีพนักร้องของใหม่เจริญปุระกับอัลบั้มความลับสุดขอบฟ้าในปี 2535 ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องยอดขาย สามารถขายได้มากที่สุดกว่า 2 ล้านชุด ซึ่งใหม่ถือเป็นศิลปินคนแรกที่สามารถทำยอดขายแตะหลัก 2 ล้านได้ ใหม่เป็นทั้งนักร้องและนักแสดงที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง แม้ช่วงหนึ่งเธอจะห่างหายจากงานวงการไป เพราะต้องการพักผ่อนและใช้เวลากับครอบครัว ในฐานะนักแสดง ใหม่สามารถแสดงจิตวิญญาณและบทบาทที่ได้รับออกมาตรงใจผู้ชมเป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากห่างหายในงานภาพยนตร์ เธอก็กลับมารับงานแสดงละครเมื่อเวลาและโอกาสอำนวย โดยผลงานละครหลาย ๆ เรื่องยังเป็นที่กล่าวถึงมาจนทุกวันนี้ เช่น คนเริงเมือง ผู้หญิงแถวหน้า วังน้ำวน ปมรักนวลชวี และที่สร้างปรากฏการณ์ในการ comeback งานแสดงอีกครั้งในรอบ 8 ปีของเธอก็คือกงกรรม ผลงานกำกับการแสดงของพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง ที่ดึงเอาศักยภาพของใหม่ออกมาเป็นยายย้อยได้อย่างถึงแก่น และยังเป็นละครที่ได้รับความนิยม สร้างเรตติ้งถล่มทลายให้กับช่อง 3 ในปีพ.ศ. 2562 ที่ผ่านมาครับ และในปีนี้ใหม่เจริญปุระ เธอกลับมารับงานแสดงอีกครั้งกับบทบาทที่เข้มข้นไม่แพ้กัน ในละครเรื่องสาบซ่อนรัก ซึ่งเรื่องนี้ต้องมาปะทะฝีมือกับเจ้าหญิงแห่งวงการอย่างแหม่มคัทลียา ที่พลิกบทบาทมาเล่นร้ายเชื่อดเฉือนอารมณ์ โดยผู้จัดที่วีซีน หมายมั่นปั้นมือกับละครเรื่องนี้ว่าจะเป็นละครดราม่าส่งท้ายปีที่ดีที่สุดอีกเรื่องหนึ่งของช่อง 3 ครับ